มาไหม
อื
โอ้
ม
ไม่ผิดหวัง
ต้องขอบคุณหมายล่องคุณครับ ขอบคุณผู้ที่สร้างฝายนี้ด้วยนะครับ อืม
อืม
มีติดตักป่าไปได้ครับปัจจัยครับ แล้วแต่อารมณ์นะครับ กำลังภูมิใจกับการยกจำได้ป่านิ้นตะกี้อยู่ ตะวาก็ได้ป่านิ้นก็ภูมิใจนะวันนี้ภูมิใจเหลือมันไงเหลือตัวตะวากันนะ
อืม
ป่านะ
มาสักตัวล่ะ กี้มันตึงเข้ามาคลึกคลึกโอ้กำนี้ได้หลายอยู่นะเจ้า
ดู อู้
โน่ ขาเข้ามุ้มนะ
ป่าเข้างามครับวันนี้ป่าอยู่มุม
อืม
ชึบ มีมุมไหนครับมุมหลังนี่นะครับ อืม